มาห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วบอกว่า โอ๊ยเหม็นบุหรี่อยู่ไม่ได้เหม็นกลิ่นรำคาญพวกขี้ยา มันไม่ถูกต้องไปเข้าใจที่พี่พูดไหมพี่กำลังขยายความว่าการที่เขาเหม็นบุหรี่อ่ะพี่เข้าใจเขาว่าเขาเหม็นบุหรี่พี่ก็เห็นใจเขา แต่มันไม่ใช่สิ่งที่พี่ต้องมารับความผลกระทบจากตัวเขา เขาจะต้องลงไปแจ้งข้างล่าง พี่ไม่รู้มาตรการข้างล่างจะดำเนินการยังไง
ไม่ยากกลิ่นบุหรี่เคยได้กลิ่นไหม
อืม
เคยไหม
ถูกไหม
เนี่ยยังได้กลิ่นอยู่เลยถ้าก่อนหน้านี้ที่เราตะโกนเราก็ได้กลิ่น
เราไม่ใช่ เข้าใจ เราเราก็เคยได้กลิ่นบุหรี่ แต่ทีนี้เราก็เราอยู่ฝั่งนี้แล้วแล้วเรายังได้กลิ่นอะเราก็โทษใครไม่ได้
มันหลายมันมีหลายห้อง
เพราะว่า
มันมีหลาย
ฝั่งเนี้ยมันไม่มีใครสูบบุหรี่ มันน่าจะมาจากชั้นอื่นนะ
ถูกไหมป่ะ อันนั้นพี่พี่ก็เห็นใจเขาในฐานะที่เขาไม่สูบเขาเหม็นยอมรับว่าเขาเหม็น
มันน่าจะมาจากชั้นอื่น เออมันมันแก้ยากอ่ะ มันไม่ได้มาจากชั้นเรา
แต่ความหมายที่พี่พูดคือว่าพี่รำคาญเสียงเขาที่เขาเปิดประตูออกมาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเหม็นบุหรี่จังเลยใครสูบซึ่งมันลิดรอนสิทธิของพี่ ถูกไหมถามว่าผลกระทบที่เขาได้รับ เขาต้องลงไปแจ้งข้างล่าง ส่วนห้องใครสูบพี่ไม่รู้ สามีพี่ก็สูบแต่เขาจะไปสูบฝั่งปลายทางของเขา ซึ่งเขาสูบในห้องมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขา
ถ้าถ้าสูบถ้าสูบฝั่งเนี้ยมันไม่ย้อน
เขา ถูกไหม
ไม่หรอก
ขึ้นไปอ่ามันจะไม่
อ่า
พี่มันเหม็น
ย้อน
อ่ะหนึ่งหนึ่งมาฟังพี่พูดนะ
บุหรี่อย่างเงี้ยเราตะโกนบอกว่าเหม็นบุหรี่กลิ่นบุหรี่มันลอยมาอย่างเงี้ย
ทุกวันเลยสี่ถึงห้าทุ่มพี่เขาจะเหม็นบุหรี่แล้วเขาจะเปิดประตูออกมาทุกวันว่าเฮ้ยเหม็นบุหรี่จัง
ที่ ครับ
บางทีไม่ใช่สี่ห้าทุ่มบางทีเวลาอื่นนะ
เลยไม่รู้ใคร ซึ่ง พี่อะเข้าใจเขาว่าเขาเหม็น แต่สิทธิของพี่ที่พี่กำลังพูดคือ เขาไม่สมควรที่จะมาพูดแบบนี้ในขณะนี้สี่ทุ่มห้าทุ่มเปิดประตูออกมาเฮ้ยเหม็นบุหรี่เหม็นมากเลยเหม็น
อ้าวคือเวลาพี่
อยู่ไม่ได้ขี้ยาเหม็นมากใครสูบซึ่งพี่บอกกับเขาว่าพี่เห็นใจเขา
ฉันไม่ได้พูดว่าอยู่ไม่ได้ ไม่มีคำว่าอยู่ไม่ได้
พี่เห็นใจเขาว่าเขาเหม็น
ฉันบอกว่าเหม็นบุหรี่มากมายในใครสูบ
แต่ความหมายที่พี่จะพูดคือว่า ในขณะนี้เขาไม่ควรที่จะตะโกนออกมาแบบนี้มาลิดรอนสิทธิของพี่ ถ้าเขามีผลกระทบกับการใช้ชีวิต หรือเขาเหม็นมากเขาต้องลงไปแจ้งข้างล่าง ซึ่งเขาบอกกับพี่ว่าเขาแจ้งแล้วข้างล่างไม่ทำอะไรให้ มันก็ไม่ใช่เรื่องของพี่ ถูกไหมหนึ่ง
แล้ว
แล้วพี่ก็ไม่ได้สูบพี่ก็ไม่น่าจะไอ้นี่นะ
ถูกไหม ไม่ใช่แต่พี่ที่พี่พูดคือพี่รำคาญเสียงเขาเขาไม่มือพฤติกรรมไม่เหมือนคนอื่น ซึ่งพี่จะร้องเรียนแบบนี้
แล้วเวลากลางคืนดึกๆฉันเห็นคนอื่นเขาวิ่งเขาเสียงดังเขาคุยเสียงดัง
ถูกไหม อันนั้นไม่ใช่เรื่องของพี่ถูกไหม ณขณะนี้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่พูดถึงเรื่องของเขาพี่ไม่ได้พูดถึงเมื่อวานวันก่อนวันลืน พี่พูดณตอนนี้ และพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้แทบทุกทุกๆวันถามคนแถวนี้ได้
ก็เหม็นบุหรี่ไงคุณ
เหม็นบุหรี่ใช่แต่พี่ต้องลงไปแจ้งข้างล่าง ไม่ใช่พี่เปิดประตูออกมาแล้วพี่ตะโกนแบบนี้ ทุกวันมันไม่ได้ค่ะ
ก็คนมันสูบบุหรี่มันไม่เกรงใจไงเราก็ไม่รู้ล่ะเราก็มองไปก็ไม่มีกลิ่นอ่ะ
เอ้าแล้วพี่จะให้หนูทำยังไง ข้างบนหรือข้างล่าง
เราก็ยังไม่รู้เลยว่าใครดูดเขาเขาเจาะ
ถูกต้องหนึ่ง
ใช่
อยากให้เจาะจงมาว่าเออของ
แล้วเนี่ยในในฐานะที่ว่าทองใบอยู่ปลายทางพี่ถามทองใบอยู่ฝั่งเนี้ยทองใบได้กินบุหรี่ไหมไม่เจ๊ล่ะไม่
อืม
เจ๊ก็บอกว่าได้กลิ่นบางครั้งอะคนนั้นอะ
ได้กลิ่นบางครั้งนั่นคือห้องน้องเจน เจ๊ไปบอกน้องเจนน้องเจนบอกโอเคจบ
ไม่รู้อะแต่บางทีเหม็นมากเลยอะ
ถูกไหมแล้วจะให้พี่ทำยังไง คือพี่ต้องไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าพี่จะเหม็นพี่ต้องลงไปแจ้งข้างล่าง ข้างล่างต้องมี
ก็วันนั้นแจ้งผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่า
อันนั้นไม่ทราบ
เขาบอกว่า
พวกล่างต้องมีพื้นมาตรการในการดูแลเรา เราเป็นผู้อาศัย เราเสียค่าส่วนกลางพี่ต้องไป่แจ้งเขา
ก็ใช
ไม่ใช่พี่เปิดประตูออกมาแล้วพี่ตะโกนแบบนี้ทุกวันมันไม่ถูก
นี่นี่เธอ เธอฟังฉันก่อนนะ ฉันแจ้งเขาแล้วแต่เขาไม่เห็นจัดการอะไรเลย ก็เหม็นบุหรี่อ่ะมันมาจากทางนี้เราก็มองเอ๊ะ ไม่มีใครก็เหม็นบุหรี่ไง
อ่ะถูกไหมและเปิดประตูมาพูดอย่างนี้ทุกวันหนึ่งว่ามันไม่ถูกต้องในความหมายของพี่ เหม็นพี่เข้าใจจะให้พี่แก้ไขยังไงอ่ะเหมือนน้ำชั้นบนรั่วระบายพี่ต้องแก้ไปทุกอย่าง
อันนี้ดีกว่าเอาเบอร์โทรเธอมาถ้ามีกินบุหรี่ฉันโทรไปหาเธอ
อ่ะงั้นเธอรับไปเพราะเธอเป็นรพดูกลางคืนเธอโทรเธอคุยเอาเลยแต่จะ
อ่ะ อ่ะฉันโทรไปหาเธอ
แต่ว่าจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ร้องเรียนอีกนะ พี่เปิดประตูออกมาห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มคุณดูสิ
ฟังนะ
จะพูดแบบนี้ตลอดเหม็นมากไอ้นี่
ก็เหม็นน่ะได้ทำไงอ่ะคนเหม็นบุหรี่ไง
ไม่ใช่พี่ทำยังไง แล้วเปิดประตูออกมาตะโกนแบบเนี้ยพี่จะพักผ่อนของพี่มันสิทธิ์ของพี่ไหมที่พี่จะออกมาพูดว่าคุณไม่สมควรเสียงดังแบบนี้ในขณะนี้เวลานี้
เออ
นี่ตีหนึ่งตีสองฉันก็ได้ยินเสียงปิดประตูโคมคามโคมคามฉันยังไม่ร้องเรียนเลย
ถูกไหม อันนั้นมันไม่ใช่ค่ะการปิดประตู
ฉันยังไม่เคยร้องเรียนเลยว่าใครทำพฤติกรรมแย่ๆ
อันคุณคุณดูแลอะ
แต่ฉันน่ะบอกว่าฉันเหม็นบุหรี่คือเหม็นบุหรี่บุหรี่มันไม่ใช่สิ่งที่ดี ถูกไหมถ้าเธอถ้าเธอคิดว่าบุหรี่ดีเธอก็ ใครใครคิดว่าดีก็ดมไปเถอะ เก็บไว้ในบ้านไม่ต้องมาให้คนอื่นเขาดม
แล้วอีกอย่างหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครต้นตออยู่ที่ไหน
ไม่เราก็เปิดประตูเราก็มองเอ้ยเหม็นบุหรี่
อ่า
ถูก
อ่ะ
มันต้นตอมันต้นตอ
ต้องคุณ ข้างบนข้างล่างและอย่างหนึ่งควันน่ะมันมาจากลมถูกไหมคะมาจากลม
แต่ถ้ารู้ต้นตอ อ่ามาจากลม
เหมือนสมมติห้องหนึ่งผัดกะเพราพี่บอกไอ้เรื่องไอ้หากูผัดกะเพราแล้วมึงห้องมึงเหม็นเขาไม่เอาโทษทีครับ
อ่า
ผมขอผัดวันหนึ่งจบที่เราพูดกันแค่ณวันนั้น แต่ไม่ใช่จะพูดเรื่องนี้เป็นสิบครั้ง การที่เขาเหม็นโอเคเข้าใจ
ก็เหม็นก็เหม็นทุกครั้งอะก็เหม็นทุกครั้งก็พูดทุกครั้งอะ
แต่
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะพูดพูดเรื่อยพอยพอยก็มันไม่กลิ่นเหม็นน่ะคนจะหลับจะนอนก็เหม็นบุหรี่อย่างเงี้ย
แต่ถ้าผมรู้ แต่ถ้าผมรู้ต้นตอผมก็บอกได้ไง แต่ไม่รู้มันลอยมาจากไหนผมผมก็ยังไม่รู้
แต่หนึ่งหนึ่งฟังพี่นะ พื้นที่ใช้สอยส่วนกลางในชั้น 11 ไม่มีใครเดินสูบบุหรี่ ตรงพื้นที่ตรงที่ทิ้งขยะบริเวณที่เป็นแอเรียด้านหน้าที่จะเป็นหน้าลิฟต์ไม่มีใครสูบบุหรี่ ทางบันไดหนีไฟเจ๊อยู่ไม่มีใครสูบบุหรี่แล้วพี่จะโทษใคร
อันนี้ดีกว่า อันนี้ว่าชั้นนี้ไม่มีใครสูบบุหรี่ที่ถ้า
เธอดูนะห้องนี้ว่าง
ถ้า ถ้าชั้นนี้มีคนสูบก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะ
ห้องนู้นไม่มี ถูกไหมแต่ส่วนพื้นที่ใช้สอยใน
ใช่ป่ะ
เราเข้าใจเรื่องบุหรี่เพราะเราก็มีปัญหานี้
ห้อง เขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขา
เราก็เคย
อ่า
มันเหม็นน่ะ
ได้กลิ่น
ก็เหม็น
แต่ว่าเราเคยมาคุยกันแล้วมันไม่มีใครสูบบุหรี่เลยชั้นเนี้ย
เอาเบอร์โทรมาดีกว่าแล้วเวลาคนสูบบุหรี่ฉันได้โทรหาเธอ
เอาเบอร์โทรผมไป แต่ถ้าเบอร์โทรผมไป แต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันดูดถ้าถ้าเรารู้ปุ๊บเราก็จะไปบอกเขา
ใช่ ใช่แล้วเขาจะไปหาได้ยังไงอ่ะ เขาก็ได้ไปบอกได้
ก็มันเหม็นจริงๆอ่ะ
พี่ไปช่วยไปดูดตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อยผมก็ได้จะแจ้งได้
อ่า คือคือถ้าอยากให้หาเนี่ย
ไอ้ทัศน์อยู่ปลายทางทัศน์ได้กลิ่นบุหรี่มั้งไหมพูดมาสิได้กลิ่นไหมทัศน์บุหรี่อ่ะ
ตัวเองต้องเป็นคนไปหา ตัวเองต้องเป็นคนไปหาว่ากลิ่นมาจากไหน แล้วถ้าเจอแน่ๆเราก็
เนี่ย
อืมบอกถ้า
ไปบอกให้เขาไปเตือนได้
หนึ่งฟังพี่นะ
ผมไม่ไปเตือนก็ค่อยว่าอีกทีนึง
นี่ห้องบ้าน
ใช่
อ่า
นี้ไม่มีใคร
ใช่
ลูกชายเขาน่ารัก ไปสูบดาดฟ้าไอ้แว่นเห็นทุกวัน ไอ้แว่นจะเดินไปสูบแล้วกลับมาต๊อกต๊อกต๊อกเข้าห้อง
อ่า ไม่มีไม่มีชั้นเราเนี่ยเรา
ไม่รู้ฉันไม่รู้ดาดฟ้าแต่ฉันเหม็นตรงนี้
เราเคยคุยกันแล้วชั้นนี้ไม่มีคนสูบ
อย่างห้องพี่
คือตรงนี้
บุหรี่
สามีเราสูบข้างหลังเปิดเปิดพัดลมได้นั่นคือจบสิทธิ
แต่ แต่ผมเคยถามเขตนี้แล้วเขาเขาเขาไม่มีใครดูด
ไม่มีใครสูบ
ของรัฐถ้าจะ
เขาไม่ใครสูบ
เรามีปัญหาเดียวกับเธอใครสูบบุหรี่ฉันก็เหม็น
อยู่กับข้าวกินก็คือเรื่องของรัฐถูกไหม
เราเคยมาคุยกัน
อ่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้ฟังนี้นะ
แล้วไม่มีไม่มีใครไม่ตรงนี้ไม่มีใครสูบบุหรี่
ฉันเปิดมาเฉพาะที่ได้กลิ่นบุหรี่เหม็นน่ะ มันจะหลับจะนอนบางทีเหม็นเหม็นมาก ก็ต้องมาอ่านมาดู
แต่พี่ไม่สมควรที่จะเปิดประตูออกมาคนละเรื่องกันไงคะแต่พี่จะเปิดประตูออกมาแล้วแหกปากว่าเหม็นมากบุหรี่ใครสูบบุหรี่มันลิดรอนสิทธิหนูตรงนี้ที่หนูกำลังจะพูดถึงตรงนี้ส่วนพี่เหม็น
เออมันคนละเรื่องกันไงมันคนละเรื่อง มันคนละเรื่อง คือคุณคือเหม็นบุหรี่ อืม
พี่ต้องไปร้องเรียนเรื่องเหม็นแต่ณ
อืม
เอาเบอร์โทรมาถ้ามีกลิ่นฉันจะบอกเธอ
ตอนนี้หนูร้องเรียนเขาเรื่องพี่วุดวุดเสียเสียงเหม็น
อ่าสุด
เพราะฉันไม่รู้
อ่า
ไม่
หรอกว่าใครเหม็นไม่ใครสูบบุหรี่
ไม่ใช่ ถ้าเอาเบอร์โทรหนึ่งไปมีกลิ่นแล้วจะบอกเธอมันก็ไม่ได้
งั้นถ้าพี่ร้องเรียนเขาได้ไหม อ่าถูกต้อง
ต้องไปหาตัวมาว่าใครสูบแล้วค่อยบอกเขาให้เขาไปเตือน
ไม่ไม่ไม่ให้เขามาดูดีกว่า เพราะถ้าฉันจะไปส่องบ้านเขาจะหาว่าฉันไปบุกรุกไปอะไร
ไม่ต้องไปมันก็พูด
มันไม่ได้บุกรุกพี่เจอดจงมาว่าห้องนี้ดูดนะ ผมก็จะได้บอกอ่า
จะให้เขาไปหาเขาก็ไม่ใช่หน้าที่เขา
ไม่หรอกฉันเหม็นบุหรี่แค่เหม็นบุหรี่แค่นั้นแหละกลิ่นมันลอยมาเงี้ย
เอาแล้วจะไปจ้างไปบอกใครอ่ะ
ผมจะไปบอกใครได้อ่า
จะเออจะไปบอกใครอ่ะ
ผมจะไปบอกใครได้กินมัน
ถามว่าเราเหม็นไหมเราก็เหม็น
อันนี้ว่า ถ้าถ้าฉันไม่มีคนดูดก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่
งั้นพี่ต้องไม่เสียงดังออกมาอีกนะ ถ้าพี่เสียงดังมาเราโทรตามรปภอีกนะ
ถ้าถ้าฉันนี่ไม่ใช่คนแล้วนะ แล้วก็กลางคืนน่ะพูดที่จบเลยนะกลางคืนอย่าปิดประตูดังปังปังปังได้มาตีสามตีสี่ทุกคืนหรือไม่รู้ใคร
ถูกไหม มีใครตื่นเจ๊
ใครปิดล่ะ
ไม่รู
ใครล่ะไม่
ไม่มี
้
มี ใบมาอยู่ได้ยินตีสามตีสี่ไหม ไม่มีไอ้ทัศน์ได้ยินไหม
ไม่มี
ไม่มี เพราะหลับที่บ้านไม่มีการปิดประตูเพราะใช้ประตูเหล็ก ไม่มีการปิด
ไม่ไม่เข้าใจว่าว่ามันมีดังปัง
ก็ออกมาดูสิว่าห้องไหนปิดประตูเสียงดังออกมาดูเลยจะได้จะได้ว่าได้ถูกห้อง
ออกมาดูสิคะแล้วบอกเขาอ่ะพี่พูดเลยนะห้าหกเจ็ดห้าแปดหกปิดประตูค่อยๆหน่อยค่ะ
อย่างของผมเนี่ยขนาดลูกชายอะเปิดดังผมยังบ่นมาเลย
อ่า
เอมเบาๆนะลูกเกรงใจ
อืม
ไอ้
เขา
ถูก
นั้นไม่ไม่ไม่
อยู่
ต้อง
ไม่ไม่อันนั้นบอกว่าเป็น
แต่ถ้าตีห้าตีสี่ห้ามีผมอะออกนอกบ้าน
บ้านไอ้ทัศน์เนี่ยบ้านไอ้ทัศน์เนี่ยออกไปเพราะว่าเขาเข้ากะตอนรอบนั้น
ผมเนี่ยออกแล้วผมเนี่ยจะ
ส่วนบ้านเราตัดปัญหาไม่มี
ไม่เคยมาปิดประตูโคมคามโคมคามไม่มีหนูอยู่กันนี่
ไม่มีในโซนบ้านเราไม่มี
ไม่รู้อะ
มาเกือบสิบปี
ได้ยินได้ยินนะหลายหลายรอบแล้วเนี่ยมาอยู่เนี่ย
อยู่นี่มาเกือบสิบ
แล้วมันไม่มี
คือได้ยิน
ปีนะ
ไม่มีหรอกค่ะ
อะไรก็ตามต้องออกมาดูว่า ต้นปัญหามาจากห้องไหนจะได้ว่าถูกถ้าว่ารวมมันนี่มันก็ลำบาก
อันนี้ดีกว่าพวกคุณไม่ให้เราเสียงดัง พวกคุณก็อย่าเสียงดังตรงคืนละกัน เพราะว่าสิทธิเหมือนกันคุณพูดถึงสิทธิก็สิทธิเหมือนกัน
ไม่มี ไม่มีใครเสียงดังนะคะ
ไม่ไม่ไม่เอางี้ดีกว่าตกลงกันดีกว่า
ทัดอยู่มาสิบปีพวกเราไม่เคยเสียงดังไม่มี
อยู่ด้วยสันติเอาไหมล่ะ หนึ่งบุหรี่คุณคุณสูบอะคุณสูบตรงนู้นคุณปิดประตูไม่ใช่ว่าคุณปิดปิดเปิดประตูเหล็กแล้วกลิ่นมาออกมาเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันกลิ่นมันออกมา
คือคือคือเขาคุยกันแล้วว่าเขตเนี้ยก็มันไม่มีใครดูดบุหรี่
อันนี้ว่าพี่หนูก็ไม่อยากทะเลาะกับพี่หรอกแต่มันเหม็น
อ่า
มันไม่ใช่พี่
จริง ๆ หนูขอโทษนะหนูเสียงดังอ่ะจริง
เราไม่เราพี่ฟังนะ
ๆ นะ
เราอะเข้าใจคุณว่าคุณเหม็นเราเห็นใจ
เอาฟังนะ ฟังนะ
แต่เราอึดอัดกับพฤติกรรมของคุณเราจะพูดวันนี้วันเดียว
ไม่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 
คือบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย เราอยากจะเดินผ่านกันแล้วยิ้ม เดินผ่านกันแล้วทักทาย
ใช่ หนูพยายามถามพี่เขาว่ามีคนสูบบุหรี่ไหมหนูพยายามหาข้อมูล
แต่พฤติกรรมของคุณคือเราไม่ไหวไง
เพราะว่าอยากจะหนูไม่อยากจะไปอะไรใครเนี่ยบอกว่า
อืม
บอกว่าไปภาพภาพภาพใครอะ
คือการหาข้อมูลของคุณน่ะ เราเข้าใจ ไปปุ๊บอย่างบ้านทัดลูกทัดเขาก็หนีไปอยู่สู่ดาดฟ้า อย่างสามีเราสูบเขาก็ไปอยู่หลังบ้านเปิดพัดลมไล่ อย่างบ้านใบเขาอยู่คนเดียวเขาไม่เคยเปิดประตูเลย ซึ่งหมดละแวกเนี้ยไม่มีใคร มีบ้านเราสามีเราสูบแต่สามีเราจะสูบหลังบ้านแล้วเปิดพัดลมไล่ ซึ่งทุกครั้งพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนั้น ซึ่งคุณจะไปบอกเขาว่าไม่สูบไม่ได้
ไม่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 หนูไม่ได้ห้ามเขาอย่างน้อยก็สูบอ่ะคุณอย่างคุณว่า
สิทธิส่วนตัวของเขา ถูกไหมอ่ะจบนะอ่ะถูกต้อง
อย่างคุณว่าก็เปิดพัดลมไปแต่คุณปิดประตูไหมหน่อยเขาไม่ให้ย้อนกลับมาได้ไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคราวต่อไปเนี่ย มันไม่มีหรอก มาเพราะว่าห้องของคุณเป็นห้องต้นลม ฝั่งเราเป็นฝั่งปลายลม เราต้องรับ
เราก็อยากอยู่สันติอะพี่ก็พี่อยู่ด้วยกันใช่ไหมพี่ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมหนูก็ไม่อยากใจนี่แต่ว่ามันเปิดมามันเหม็นพี่เข้าใจหนูไหมมันเหม็น
ถูกไหมถูกต้อง ไม่แต่พี่จะต้องไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้ พี่เอาเบอร์หนึ่งไว้ แล้วพี่โทรแจ้งหนึ่งพี่ต้องสัญญาว่าพี่จะไม่เปิดประตูออกมาแหกปากอีก
พี่ไม่อยากแหกหรอกเพราะมันเหม็นจริง
เพราะว่ามันไม่ใช่ เราปวดหัวกับพฤติกรรมของพี่ บางทีอะบางวันก่อน เราจะนอนกินยาแก้แพ้ไปแล้ว โอ้ยอะไรของเขาวะเนี่ยเปิดประตูออกมาทำไมวะ
อันเนี้ยผมต้องบอก อย่างผมอ่ะผมไม่สูบบุหรี่
ๆ ไม่ไม่ไม่หรอก
อ่า
ตั้งแต่ไหนมาแต่ถามว่าเฮ้ยเมอมีกลิ่นมารบกวนไหมผมห้องติดกันนะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างพี่หมอนะ
อ่า อ่า
ไม่ไม่หนู
ผมอยู่
ในฐานะที่เราอยู่กันมา
ไม่ได้นั่นหรอก
มาสิบปี
นานเป็นสิบปี
ลูกผมเนี่ยมาสูบในห้องไม่ได้ เพราะผมเนี่ย
ถูกต้อง อย่างน้องเอ็มเขาไปสูบข้างนอก
ติดกลิ่นบุหรี่ไม่ได้เมียบอกให้สูบไม่ได้
เราอยู่อะไอ้ทัศน์
พอลงห้องน้ำผมยังได้กลิ่น
เอาพ่อคุณไม่มีใครสูบเลยใช่ไหม
ไม่ผมไม่สูบบุหรี่
บ้านเรากับบ้านไอ้ทัศน์อะอยู่ติดกัน การที่คนจะร้องเรียนสามีเราน่าจะเป็นไอ้ทัศน์เพราะว่าอยู่ข้างหลังบ้าน
ไม่เคย ไม่มี
ไม่มีทัศน์โกหกไง
ไม่มีกลิ่น
ไม่หรอกไม่ใช่
พี่
ถ้าพี่สูบนะคือตัดปัญหาพี่ไปแต่ว่าสูบกลิ่นมามาอย่างเงี้ยหนูอยาก
เพราะ
อันอันนั้นมันไม่มันเราไม่ทราบ
รู้อะ
แต่คุณต้องไปสอบอ่า
บ้านเจ๊นะ เหมือนพี่มอพูดถูกคือบ้านคุณอยู่ต้นลมเพราะถ้าเปิดประตูเนี่ยลมจะพัดมาฝั่งบ้านผมทั้งหมดเลย
บ้านคุณอยู่ต้นลม ใช่ถูกต้อง
ไม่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 ลบลมมามางี้
กรมมันมาทั้งบ้านคุณ
เพราะหนูไม่เปิดเราไม่เปิดประตูเลย
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าคุณจะต้องถูกต้องฉะนั้นคุณต้องตัดปัญหา
เดี๋ยวเธอเธอเอาเบอร์โทรมาหน่อยดิ
อ่าเธอต้องไปเอาเบอร์โทรพี่ไปเอาเบอร์โทรกับเขาแล้วถ้าพี่เหม็นพี่ต้องอย่าทำแบบนี้อีกนะ พี่ไปแจ้งเขาให้เขาขึ้นมาเดินดูนะพี่ต้องสัญญานะ
เออ
ถ้าพี่ทำแบบนี้อีกเราร้องเรียนพี่
พี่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 ก็ต้องสัญญาเหมือนกันพี่สูบบุหรี่พี่ไปปิดประตูแล้วปิดนะ
และเรา เราจะบอกทุกคนเลย ไม่เราจะบอกทุกคนว่าถ้าต่อไปพี่มีแบบนี้ เราจะบอกทุกคนว่าให้จูงมือกันไปร้องเรียนพี่ข้างล่าง
ไม่หรอกคุณคุณต้องฟังปัญหาเราด้วยสิไม่ใช่ว่าคุณเอาปัญหาเราคนละคนเป็นปัญหาเหมือนกันน่ะ
แต่ถ้าพี่เหม็นพี่ต้องแจ้งรปภ ไม่ไม่ใช่ค่ะ ถ้าพี่เหม็นพี่ต้องแจ้งรปภแจ้งนิติบุคคล
เราแจ้งเขาแล้วแจ้งหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าห้องนี้ไม่มีใครสูบอ้าวไม่สูบเราก็เงียบ
พี่ มันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่ใช่เรื่องของเรา
เราพูดเฉพาะคนที่สูบ
พี่ พี่จะต้องไม่เปิดประตูออกมาแล้วตะโกนออกมาแบบนี้อีก ต่อไปพี่ต้องห้ามทำแบบนี้เพราะเราไม่ไหวกับพฤติกรรมของพี่ เราบอกเลยเราเครียด
เราก็ไม่ไหวว่าคนขี้ยาขี้บุหรี่มาสูบบุหรี่แล้วกลิ่นมันเข้าบ้านเราอะเราก็ไม่รู้อะ
เอาแล้วเราก็ไม่รู้แต่พี่ต้องไม่ทำแบบนี้อีก เพราะว่าเรารำคาญไงพี่ เราอะเข้าใจพี่ความเหม็นนะมันไม่เข้าใครออกใคร ความแพ้มันไม่เข้าใครออกใคร แต่เราไม่เข้าใจที่ว่าพี่ทำแบบนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้น
ไม่ไม่เราเปิดประตูมาเนี่ยเข้าใจไหม
รังแต่ว่าทำให้พวกเราไม่ชอบ
เปิดมาไปเจอบุหรี่เหม็นมากโอ้โคตรเหม็นเลยอะ
แล้วเราจะให้เราทำยังไงอะพี่มันไม่ใช่เรื่องของเราอะเรากลับมาสองทุ่มสามทุ่มเออพี่กลับมาต่างคนต่างอยู่ในบ้าน จะหลับจะนอนสี่ห้าทุ่มปุ๊บพี่พูดแล้ว เปิดประตูออกมาแหกปากมาแล้วครับ โอ๊ยเหม็นจังเลยบุหรี่พี่เชื่อไหมจะหลับอยู่แล้วพี่ตื่น แล้วพี่ต้องเข้าใจว่าคนอ่ะมันนอนไปแล้วกว่ามันจะตื่นขึ้นมาแล้วมันจะหลับ
มันมันเหมือนกันละพี่เวลาพี่เดินไปพี่ก็คุยเหมือนกันตีหนึ่งตีสองบางทีเดินนะ
ถูกไหม ตีหนึ่งตีสองไม่มีหรอกพี่ เพราะว่าจะไปคุยกับใครเจ๊ตีหนึ่งตีสองมีใครเดินไปคุยกับเจ๊ไหม
ไม่ไม่สี่ห้าทุ่มคุณก็ฉันก็ได้ยินเสียงคนอื่นคุยอ่ะเอางี้ดีกว่ามาตรฐานเดียวกัน
ไม่ไม่รู้พี่
คุณดึกๆไม่ต้องมาเดินคุยกันละกันละกันนะถ้ามาตรฐานเดียวกัน
พี่ฟังนะ ไม่ถ้าถ้าตีหนึ่งตีสองพี่เปิดประตูออกมาเลยเพราะเราไม่รู้ว่าใคร
ไม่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 ผม
เพราะเราไม่มานั่งจับตาดูว่าคือใคร ถูกไหมเราไม่รู้หรอกว่าใคร
ไม่ไม่เอางี้ดีกว่า ถ้าคุณมาตรฐานนี้คือมาตรฐานเดียวกัน ไม่ใช่มาเจาะจงเรา เราเหม็นก็คือเหม็นจริงๆคุณคุณต้องมาตรฐานเดียวกัน
เอ้า ถูกต้องก็พฤติกรรม พฤติกรรมแบบนี้ที่เปิดประตูออกมาแล้วแหกปากหมดนี้ไม่มีใครมีพี่คนเดียว แล้วพี่จะให้เราเอาก็พี่ก็ต้องไปแจ้งข้างล่าง
ใช่มันเหม็นน่ะ
พี่ต้องไปทำแบบนี้
แจ้งแล้ว ไอ้ข้างล่างก็ไม่เห็นทำอะไรได้เลยอ่ะ
มันอันนั้น อันนั้นอันนั้นไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
เอออย่างนั้น
คุย
อ่ะ
มันก็
กันไม่จบอ่ะถ้าแบบเนี้ย
คือมันมันคุยกันไม่จบเออ
ไม่ไม่ทัศคือพี่กำลังจะจบตรงคำที่ว่า
เราเข้าใจเพราะเราก็เจอปัญหาเหมือนคุณเราเคยปรึกษาลามอก็มัน
ถ้าพี่เหม็นพี่ต้องแจ้งข้างล่างแต่พี่ต้องไม่ทำประตูแบบนี้อีก
เข้าใจเข้าใจ
หาไม่ได้อะมันไม่รู้ยังไงมัน
อ่า พี่ต้องไม่ทำแบบนี้พี่เปิดประตูออกมาแล้วพี่มาตะโกนพี่ต้องไม่ทำแบบนี้อีกมันรบกวนคนอื่น
มันจับตัวใครไม่ได้อ่ะ เออ
แต่หนูเข้าใจพี่ว่าพี่เหม็นความเหม็นของพี่มันต้องจบด้วยพี่ไปแจ้งข้างล่าง
เออ นี่เราแนะนำนะ
อืม
คือฝั่งเนี้ยไม่มีใครสูบบุหรี่อะเวลาถ้าได้กลิ่นนะลองลองมายืนตรงหลังระเบียงแล้วก็มองข้างบนข้างล่าง เอาเก้าอี้เอาเก้า
มันไม่มีเรามองแล้วมันกลิ่นมันมาทางนี้
ถ้าถ้าไม่มีแล้วก็ ถ้าไม่มีแล้วก็จบอ่ะ มันหาไม่เจอมันไม่มีใครเพราะทั้งสองฝั่งเนี่ยสืบกันแล้วคุยกันแล้ว
คือเราหาแล้ว
ไม่มีใครสูบบุหรี่
มันไม่มีแล้ว
อันนี้ว่ะ
เออ
อันนี้ว่ะสมมติถ้าห้องพี่สูบเนี้ยนะ ห้องคุณสูบเนี้ยนะคุณเขาเขาบอกว่าสูบข้างหลังแล้วเปิดพัดลมไป
ใช่ถูกต้องค่ะ
คุณปิดประตูไม้ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันย้อนกลับมาก็ได้ อาจจะมีกลิ่นย้อนกลับมาหรือเงี้ย
อ่าอันนั้นโอเค เพื่อความพิความส่วนรวมจะทำให้ แต่พี่ต้องไม่เปิดประตูออกมาแหกปากแล้วนะไม่ไหวนะเพราะว่ามันไม่ใช่
ไม่ไม่ถ้าอย่างนั้นอะกลิ่นมันจะไม่มาหรอก
มันไม่ไหวพี่เราเครียด
ไม่เราขอโทษละกันเพราะว่าอันนี้ว่ะถ้าใครสูบบุหรี่อ่ะช่วยไปเอางี้ว่ะถ้าบ้านใครอ่ะอยากจะสูบบุหรี่คือไปสูบตรงนู้นแล้วเปิดประเปิดพัดลมไล่แล้วปิดประตู
เราอะจะพักผ่อน อ่า อัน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 นั้นเราอันนั้นอันอันนั้นก็ต้องแล้วแต่เขาเราไปบอกใครไม่ได้
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะไม่ไม่เอาแค่ตรงนี้สิที่เราคุยกันถ้างั้นมันนอกนอกไม่เกี่ยวกันเพราะคุณเรามีปัญหากันถูกไหมเราพูดแค่คนที่มีปัญหาด้วยกัน
อ่าทีนี้ถ้าคุณมีแบบนี้อีกคุณต้องลงไปแจ้งข้างล่าง คุณต้องห้ามทำพฤติกรรมแบบนี้นะ
เราไม่ได้อยากจะทำหรอกเราแจ้งเขาแล้ว
เรา ถูกต้องค่ะ
คุณเข้าใจไหมเราแจ้งเขาแล้วแล้วเขาไม่ทำอะไร
คุณแจ้งแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นคุณก็ต้องไปแจ้งอีก หรือทำยังไงก็ได้ ไปบอกรปภให้รปภขึ้นมาดู หรือให้เขามาเดินตรวจตามความเรียบร้อย มันเป็นหน้าที่ที่คุณเดือดร้อนคุณต้องไปแจ้งเขาเพราะเขากินเงินเดือนเรา
เราก็ไม่ได้อยากจะไอ้นี่หรอกจริง
แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเรามีผลกระทบเพราะเสียงของคุณเรารำคาญ เราไม่ได้พักผ่อนต้องเห็นใจเราบ้างเนี่ยเราจะพูดในฐานะที่เรารบกวนเรา
ๆอันนี้ว่ะคุณพูดว่าอย่างนี้ดีกว่า ดึกดึกเที่ยงคืนอ่ะ เอางี้ว่ะมาตรฐานเดียวกัน
ถ้าห้าทุ่มเที่ยงคืนไม่รู้จะพูดกับใครเราพูดไม่ได้
หนึ่ง ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ต้องไปแจ้งรปภแจ้งแจ้งนิติบุคคลเหมือนเดิม
ไม่ฟังเลยเราสี่คนเนี่ยอ่าเรามาฟังปัญหาด้วยกันใช่ไหมเราก็จะรับผิดชอบคือหนึ่งไม่ต้องมาเดินคุยตอนกลางคืนสองไม่ต้องปิดประตูแบบว่า เราได้ยินเสียงประตูเปิดปิงปังปังปังสองสามคืนแล้วตลอดเลยอะเราไม่เข้าใจว่ามันมาจากห้องไหน ลูกเราก็ได้ยิน เมื่อเช้าเมื่อคืนก็สองตีสามสองรอบ
ไม่ใช่
เธอเมื่อคืนตีสามกลับมาพูดเสียงดังเปล่า
แบบว่าไม่เกี่ยวกัน
เมื่อคืนน่ะเดินไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นไหม
ฉันไม่ได้พูดถึงเธอเธอไป
เพราะว่าแถวโซนเนี้ย ถ้าเดินผ่านตรงนี้ไปมีห้องไอ้เนี่ยกับเมียกลับมาสี่ทุ่มมันต้องไปรับเมียมันไม่มีคนอื่นแล้ว
ไม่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  ไม่ไม่ตรงนั้นเขาก็ไม่เกี่ยวกันแค่เอาแค่ตรงนี้ เราไม่ได้พาดพิงกันตรงนั้น เราพูดถึงว่าโทษตรงนี้
อ้าวก็มันคือชั้นสิบเอ็ดไง เขาอยู่ชั้นสิบเอ็ด
ไม่ไม่ เราได้ยินเสียงประตูกระแทกอะแบบว่า ดังแถวตรงนี้ เราแค่ตรงนี้
งั้นก็ข้างบนข้างบนหรือล่างงั้นไม่รู้อะ
ไม่ไม่รู้ เราก็ถามว่าเอาเราพูดกันนะ
อ่า
เราเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านถูกไหมหนึ่งคุณถ้าคุณสูบบุหรี่คุณอย่างที่คุณว่าพัดลมมาเป่าไปนู้นแล้วช่วยปิดประตูไม้มันมันได้ย้อนกลับมามันมันไอ้ทางเนี้ยเป็นทางลมมันไม่มีที่ระบายมันจะระบายทีตรงหน้าต่างบ้านคนอื่นเขาถูกไหม
อ่าถูกต้อง
อ่ะอันเนี้ยคุณเราก็ช่วยกันนะ เราไม่ได้อยากจะพูดหรอกจริง
อ่า
ๆ มันเหม็นแล้วเปิดมาเราไปแจ้งแล้วเขาไม่เขาไม่ใส่ใจเขาไม่อะไร
อ่าโอเค เดี๋ยวเอาไปเอาเบอร์ของคนพรปภไว้ ถ้าพี่เหม็นเรือพฤติกรรมทางบ้านของเราทำแบบนั้นแล้ว แล้วพี่ยังเหม็นอยู่อีก พี่ต้องห้ามแหกปากออกมาไม่ค่ะ
ไม่มันไม่เหม็นหรอกเพราะว่ามันไหลมา
พี่ต้องห้ามแหกปาก พี่ต้องลงไปแจ้งข้างล่าง ให้ให้เด็กน้อยก็ได้ ลูกผู้ชายก็ได้เดินไปแจ้งเขาขึ้นมาเลย ถ้าพี่ไม่อยากไป ถ้าพฤติกรรมของคนโซนนี้เขาทำแบบที่พี่ต้องการแล้ว เป็นแบบที่พี่ต้องการแล้ว แต่พี่ต้องห้ามทำแบบที่พี่พูด
พี่ไม่อยากจะทำพี่พยายามบอกว่าวันนั้นนะพี่เดินไปหาเธอใช่ไหม
และพี่คะไม่ไม่ แล้วถ้าเอาตรงไหนเสียงดัง ไม่ถูกต้องแล้วหนูบอกพี่ว่ายังไง
ไม่ได้สูบ
ห้องหนูมีคนไหม เดินมาถามหนูที่อยู่ห้องหมอ เธอสูบบุหรี่ไหมหนูบอกไม่มี
ใช่
มองไปที่ห้องหนูหนูบอกมีใครไหมไม่มี ห้องเราไม่มีคน
ไม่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 จะถามว่า
เราเห็นเจ๊ว่าเขามองไปที่ห้องเราเพราะบ้านเราไม่มีคน
เราเราบอกว่า เราบอกว่ามีคนสูบบุหรี่ไหมเราได้กินบุหรี่
อ่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ห้องไหน เราไม่อยากปรับปรามเราพูดอย่างนี้ เราก็พยายามเดินมาถามว่า
แล้วเราตอบไปว่าไง
ก็ไม่มีใครสูบ
แล้วจบไหมเราบอกว่าไม่มีคนสูบไปว่าจบไหมที่เรา
ไม่ไม่ เรารู้แล้วมันจบแค่ตรงนั้น
ถูกไหมอ่ะถูกไหม
แต่ว่าวันเนี้ยมันมีกลิ่นบุหรี่แล้วมันเหม็นจริง
อ่า
ๆ ไม่ใช่ว่าเราจะไปปรับปรามใคร
อ่ะโอเค เหม็นจริง ๆ เห็นใจ แต่คราวต่อไปเหม็นแล้วต้องไม่แหกปากนะ เหม็นแล้วต้องลงไปตามรอพอข้างล่าง เพราะฉะนั้นจะต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดการแก้ปัญหาที่ถูกจุดโอเคนะจะต้องไม่ทำแบบนี้อีก
ใช่ใช่งั้นก็ได้เพราะว่าเพราะเราเคยไป รายงานเขาแล้วไง
ไปรายงานอีกค่ะว่ามีผลกระทบนอนไม่ได้ปวดหัวเหม็นมากทุกอย่างไปรายงานเขาเราเสียค่าส่วนกลาง เพราะฉะนั้นอย่าเอาความเดือดร้อนของคุณมาให้คนอื่นเดือดร้อนซ้ำซ้อนเข้าไปอีก
เอานี่ดีกว่า
มันเป็นปัญหาซ้ำซ้อนที่เราต้องแก้ทีละจุด จุดพี่พี่เหม็นบุหรี่ พี่ต้องไปแจ้งข้างล่าง ข้างล่างไม่แจ้งพี่ไปแจ้งอีก พี่ต้องแจ้งเขาถึงจุดที่พี่มีผลกระทบจริงๆ
คนนั้นคนเดียวเหรอที่แจ้ง
ก็เขาเป็นรปภกลางคืนทั้งตึกมีคนเดียวอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะเพราะพี่เหม็นกลางคืนพี่ต้องไปแจ้งค่ะ
ว่าวันนั้นเราก็แจ้งเขา
ไปแจ้งอีกค่ะ ให้เขาเดินดู
เราบอกว่าเออเราได้กลิ่นบุหรี่ตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่าห้องไหน
ใช่แล้วอย่างตีสองตีสามเนี่ย
แต่มันแบบเรื่องบุหรี่มันเขาเห็นเป็นเรื่อง
ถูกถูกต้อง
เราเราก็ไม่ได้อยากใจนี่หรอก
แบบว่าไม่ไม่ไม่นี่
ไม่
จริง ๆแล้ว
หรอก
ไม่มีใครแก้ไขได้
เขาน่ามีมาตรฐานว่า
แต่ถ้าพี่เหม็น
อาคารเนี่ยห้ามสูบบุหรี่
มันไม่ใช่หรอกคุณคอนโดเกรดต่ำสองแสนมาห้ามสูบบุหรี่มันไม่ใช่ของฟรี
ไม่ใช่หรอกแหมสูบบุหรี่มันดีที่ไหนอะถ้าได้ดีจริงๆคุณต้องเก็บไว้ในบ้านนะพูดถึงคนที่ซื้อ
เอามันมันมัน มันมันมันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นปัญหาที่ว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่มาตัดสินว่าใครดีไม่ดี
ก็ที่พูดเนี่ยคือไม่ได้สูบบุหรี่ไง เพราะฉะนั้น
ถูกไหม
คือคือเราเราแนะนำว่าคุณต้องหาต้นตอให้เจอว่าห้องไหนสูบกันแน่เราก็จะได้ไปแจ้งเขาให้ไปคุยกับห้องนั้น
ใช่ อันเนี้ยคือผล
คือตราบใดที่คุณเหม็นแล้วคุณหาไม่เจอมันไม่มีใครช่วยได้ไง
แล้วก็อย่างหนึ่ง
ถ้าถ้าแต่ปัญหาคือถ้าพี่เขาปิดประตูถ้าไม่มีกลิ่นก็คือไม่มีกลิ่นแค่นั้น ที่บอกว่าที่บอกว่าจะปิดประตูไว้เวลาสูบบุหรี่มันแล้วปัดพัดลมอ่ะมันจะได้ไปข้างนอก
อืม
มันจะไม่ตีย้อนกลับมา
มันจะไปย้อนคืออย่างนี้นะ
ถูกไหม
คืออย่างนี้นะ
อ่ะเจ๊เอาเจ๊พูดไป
คือเราอะอยู่ที่นี่มานาน เรารู้ว่าห้องฝั่งเนี้ยมันเหนือลมฝั่งเนี้ยมันใต้ลม
อืม
เราว่าเขาสูบบุหรี่แล้วเขาเปิดประตูอะถูกต้องแล้วเพราะอะไรรู้ไหมลมมันจะดันไปข้างหลัง ถ้าเขาสูบมันจะดัน
ไม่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 
คือ
ไป
ไม่ไม่
ความคิดของเขาที่
แต่ถ้าปิดประตูเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับมาได้นึกออกป่ะ
อ่า นี่คือเจ๊คิดแบบเราประตูเปิดเปิดพัดลมไล่เขาไปสูบแบบนี้
เปิดพัดลมอะเปิดประตูอะถูกแล้วเพราะลมอะ
ถูกต้องมันคือความคิดที่ถูกต้อง
ลมฝั่งเนี้ยมันดันแล้วไปข้างหลัง
เราไม่ได้เปิดประตูดันลมไงข้อสำคัญไง
มันไม่ใช่ห้องพี่ มันคือเจ๊เขาพูดถึงลักษณะการอยู่อาศัยของห้องเรา
ห้องนี้ใช่ไหมอ่า
คือห้องเราทำแบบนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย คือทำถูกต้องแล้ว แต่การที่พี่เหม็นเราเห็นใจพี่นะ
คือถ้าจะให้เขาปิดเขาก็ปิดได้ แต่เรามองถึงปัญหาว่าถ้าให้ปิดนะ มันมีสิทธิ์ที่บุหรี่มันอาจจะย้อนมาได้เพราะลมมันไม่ดันไง เพราะฉะนั้นเขาเปิดอะถูกแล้ว
ไม่ไม่พูดถึงตรงเนี้ยเขาไม่ได้เปิดประตูไว้ มันไม่มีลมไปหรอก ถ้าลมอ่ะเราเราเราเปิดประตูลมจะมาทางนี้ เข้าใจไหมลมมันมาอย่างนี้
อ่าอ่าโอเคตามนั้นคนละครึ่งทาง
เออลองดูลองดูอ่าลอง
นี่ตามที่หวังแล้วคุณ
เราก็ไม่
ดู
คุณจะ
ได้อยากจะทะเลาะเขา
พี่ไม่ซีเรียสนะ
โอโอเค
หรอก
พี่พี่ทำได้ครับ
ก็เราทำกันได้และ
อ่าเราทำกันได้
ตีหนึ่งตีสองคือไม่มีใครหรอกที่จะมาเดิน
แต่แต่ถ้ามีเราเราเข้าใจเขา
ไม่ไม่เราเราได้ยินจริงๆนะเมื่อคืนเราสองคนเราบอกโอ๊ยแกตีสาม
เพราะว่าเขาคงไม่แววเขาคงไม่แววเพราะถ้าพี่ได้ยินพี่ต้องเปิดประตูออกมาเลย
คือถ้าได้ยินนะต้องเปิดประตูมาดูเลยคือมาพูดแบบเนี้ยมันไม่มีใครรู้เพราะว่าทุกคนเขาก็นอนกันกลางคืนต้องเปิดประตูมาเลย
ค่ะเปิดมาเลยนะคะ อย่าอย่ามโนว่าเป็นใครเปิดมาเลยแล้วเราให้ความร่วมมือกันชั้น 11 เนี่ยพูดได้ทุกบ้าน
อ่า
ถ้าตีสี่ตีห้ามีบ้านผมบ้านเดียวที่ออกแต่เช้า
ไม่ไม่ไม่เราตีสี่ตีห้ามันไม่ใช่ว่ามีการมันเช้าแล้วเราเข้าใจเพราะเราก็ตื่นตีห้าครึ่งเรา
เพราะผมต้องไปโรงงานเช้าครับ
เพราะฉะนั้นเอาใหม่
ก็ได้ยินเสียง
ไม่โอเคผมเข้าใจประมาณนี้
ไม่ไรเอาใหม่ทีนี้ถ้าเห็นใคร
ไม่ไม่เวลาปิดประตูเราก็ปิดเบา
ใช่ผมไม่เคยแล้วบ้านผมอยู่
แต่ถ้าไอ้ปึ้
ๆไม่ไม่
มาไม่เคยผม
งปังปึ้งปังเนี่ยรบกวนเปิดประตูออกมาดูเลย เราจะได้คุยให้
ใช่ แล้ว
มันมันพูดกันได้
เปิดมาดูแล้วจะได้ดูว่าเขาเนี่ยเดินแล้วเข้าไปห้องไหนจะได้ว่าได้ถูกคน
อ่า
เพราะว่าตีสามนะเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อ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 คืนเนี้ยสองรอบตีสามเอ้ยกล้องเขาปิดประตูดังอีกแล้วว่าไม่รู้ห้องไหน
ไม่เป็นไรทีนี้ถ้าเห็นนะออกออกมาดู
แล้วแล้วเราก็บอกว่าอีกสักพักหนึ่งก็ปั้งอีกอ่ะก็ไม่ได้นอน ก็ยังงงเหมือนกัน
ต้องเปิดประตูมาดูนะคะ เพราะว่าตีสามเขาหลับกันหมดแล้ว
ใช่ใช่
โซนบ้านเราไม่มีใครตื่นแล้ว
ใช่ ต้องเปิดประตูมาดูว่าเขาอะไปเข้าห้องไหนเราจะได้จำได้
เปิดมาเลยจะได้รู้ว่าคือใคร เพราะอย่างนั้นจะมีผลกระทบกับคนอื่น เราหงุดหงิดคุณมาหลายวันมาก เราอยากพูดมากเลย ว่าการที่คุณเหม็นนะเราเห็นใจคุณแต่เรารำคาญคุณนะ คุณก็เหม็นรำคาญปัญหาของคุณคือคุณเหม็น ปัญหาของเราคือเรารำคาญเสียงคุณ
ใช่ไม่เป็นไรหรอกเราขอโทษแค่นั้นแหละแต่ว่า
นะ เจอกันครึ่งทางนะ ต่อไปถ้าคุณเหม็นคุณให้น้องกล้องลงไปตามเด็กข้างล่างรปภข้างล่างเขาชื่อน้องหนึ่ง คุณไปตามน้องหนึ่งขึ้นมาเลย ตัดปัญหานะ คุณอย่าทำแบบนี้อีกเราขอร้องเราเครียด
เราอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่เราเครียด
บ้านใกล้เรือน
ไม่เราก็
เราบอกเลย
เคียงกัน
ไม่ได้อยากทะเลาะกันหรอกแต่ว่า
เราเครียด
เราเปิดมาเป็นจังหวะ
จะมีอะไรก็
บอกเลยนี่
พอดีอะ เราฉุนอะ
เรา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 ทำตั้งแต่ร้อยมาหลายวันมากเราเครียดเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้อีก ถ้าคุณเครียดคุณมีปัญหาคุณมีความทุกข์คุณลงไปแจ้งข้างล่าง
โอ้ยขี้บุหรี่อันเดียว
นี้พวกเขาได้กันไหมมาพนันกันไหม
ใช้เสียงกันนะเขาสูบบุหรี่เขาไม่ได้ปิดประตูไง